สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้ก็มาเจอกับผม vankfc เช่นเคย แปลว่าวันนี้เราก็อยู่กันในช่วงของคำถามแฟนบอล ซึ่งเราจะเปิดโอกาสให้ท่านผู้ชมทางบ้านถามคำถามเรื่องราวอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับฟุตบอล และเราจะหาคำตอบมาให้นั่นเอง ใครที่สนใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ถามกันมาด้านล่างได้เลย ส่วนวันนี้เป็นคำถามจากคุณอิงจิรายุที่ request ขอนักเตะที่ลงเล่น 100 นัด แล้วยิงได้มากที่สุดขอ 5 อันดับครับ ซึ่งเราก็หามาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจัดไปให้เลย 8 อันดับเพื่อความจุใจ คลิปนี้เราจะไม่เว่นเวอร์อะไรมากมาย เราจะไปอย่างรวดเร็ว เพราะงั้นจะมีใครบ้างเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เราจะมาเรียงจากน้อยไปมากก่อนละกัน เริ่มจากอันดับ 8 คนแรกเลยก็คือลีโอเนล เมสซี่ที่ลงเล่นไป 100 นัดแรกทำไปทั้งหมด 57 ประตู เอ๊ะ แล้วถ้าเมสซี่อยู่อันดับ 8 ข้างบนจะเป็นใครบ้างนะ มาดูกันดีกว่า อันดับ 7 มี 3 คนด้วยกันที่ทำประตูได้ 61 ประตูเท่ากันใน 100 เกมแรก คนที่ 1 ก็คือเมมฟิส เดปาย คนที่ 2 ก็คือไมเคิล โอเว่น และคนที่ 3 ก็คืออุสมัน เดมเบเล่ ไปต่อกันที่อันดับ 6 กันดีกว่า อันดับ 6 ใน 100 เกมแรกยิงไป 62 ประตู เขาคนนั้นก็คือมาริโอ เกิร์เซ่ ชายผู้นำแชมป์โลกมาให้กับเยอรมัน ไปต่อกันที่อันดับ 5 ใน 100 นัดแรกเขาทำไป 64 ประตู ชื่อของเขาก็คือคาริม เบนเซม่า พี่เบนซ์เรานี่ทำผลงานได้ดีกว่าเมสซี่นะครับเนี่ยใน 100 เกมแรกไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา และอันดับ 4 มีร่วมกันถึง 2 คน คนที่ 1 ก็คือแพทริก ไคลเวิร์ตที่ทำไป 68 ประตู และโทมัส มุลเลอร์ที่ทำไปได้เท่ากัน ไปต่อกันที่อันดับ 3 อันดับ 3 คนที่ขึ้นทำเนียบมาแซงทั้งไคลเวิร์ตแซงทั้งโอเว่นแซงทั้งเมสซี่ เป็นนักเตะดาวรุ่งเลือดใหม่ที่หลายคนก็รู้จักกันดี เขาก็คือคีเลียน เอ็มบัปเป้ที่ทำไปทั้งหมด 79 ประตูใน 100 เกมแรก โอ้โห ยิงกระจายนะฮะ และอันดับ 2 ก็คือตำนานแห่ง Barcelona และเนเธอร์แลนด์ นักเตะเทวดาอย่างโยฮัน ครัฟ ที่ทำมาทั้งหมด 86 ประตูใน 100 เกมแรก และอันดับ 1 ของเราจะเป็นใครไปได้ ให้ท่านผู้ชมลองเดากันดูก่อนเล่นๆ คิดว่าจะเดาถูกหรือเปล่า ขอเฉลยเลยก็คือโรนัลโด ลุยส์ นาซาริโอ เดลิมา หรือที่รู้จักกันในนามของโรนัลโด R9 นั่นเอง ซึ่งเขามากับสถิติที่ยากที่จะล้ม เป็นสถิติที่เรียกได้ว่าเหนือมนุษย์กันเลยทีเดียว กับ 100 นัดแรกที่เขาลง เขากดไป 107 ประตู คือยิงแม่งแทบจะทุกนัดเลย บางนัดยิงเกิน 1 ลูกอีก ถ้าเทียบโรนัลโด R9 กับเมสซี่ก็คือแทบจะต่างกันถึง 2 เท่าเลยใน 100 เกมแรก เรียกได้ว่าโหดตั้งแต่เริ่มจริงๆ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับคำถามแฟนบอลในวันนี้ วันนี้ก็จะเป็นตอนสั้นๆไล่สถิติแบบไวๆให้ดูกันไปเลยจะได้แบบไม่เว่นเวอร์วุ่นวายนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคนไหนชอบคอนเทนต์แบบนี้อยากได้อะไรแบบนี้อีก ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Football World ด้วยนะครับ ถ้าอยากรู้สถิติหรือเรื่องราวอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับในวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ